สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเดินกันต่อเลยนะคะ That time when I came with some the water right here and very strong wind.
Yeah, because we would be near winter.
It is winter.
It hasn't rained for a long time, has it?
And very strong wind and rock just jump like that. Boom, boom, boom. ตามมาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นเป็ดไหมคะ I lost the duck แล้ว
You can see where
Before when I came last time เพื่อนๆเห็นไหมคะเขานอนอาบแดดอยู่นี่ค่ะ มาถึงก็บอกให้กลับกลับแล้วค่ะ กลับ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 แล้วค่ะ Yeah.
Right up that wall.
มองไปค่ะ มองไปกว้างๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ ปกติน้ำจะเต็มนี่เลยค่ะ เต็มตลิ่งนี่เลยค่ะ ตอนนี้หน้าร้อนน้ำแห้ง Is water disappear doesn't it? Duck tell you to go home. กลับกลับกลับ That กลับ mean that go. ฮะไปอีกไหม
Place
สวยไหมคะเพื่อนๆ วิวมุมกว้างค่ะ I remember the last time I came in with coat and with everything, with hat. <laughs> Yeah. สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นป่า อุดมสมบูรณ์มากค่ะ มาเดินกันต่อค่ะ
Watch out for the duck.
ร่มรื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋า Oh, lot of leaf. This you can use those that leaf. They call หญ้าเอ็นยืดเหมือนกัน Can you move away นะเพื่อนๆ จะโชว์ให้เห็น โชว์ให้เห็นจะๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หญ้าเอ็นยืดค่ะ เต็มเลยค่ะ หญ้าเอ็นยืดมี2,000นะคะ มีใบเล็กแบบใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่นะคะ นี่อันนี้แบบใบใหญ่ค่ะ เราสามารถเอาไปทำยาหม่องได้นะคะเพื่อนๆ เยอะค่ะ เขาเกิดตามธรรมชาตินะคะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ คุณลุงไปโน่นแล้ว Okay. He walk round there.
No, you didn't. She said down there. There is no circular walk round this reservoir.
No?
You cannot walk round it. Officially, you can't.
อุ้ย that bird เพื่อนๆเห็นนกไหมคะ อุ้ยไปแล้ว ป่าเห็นไหมคะ
Not when I photographed.
อ๋อ Last time I came in is lot of mushroom in there เมื่อตอนมาเมื่อตอนหน้าหนาวนะคะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ ด้านในนะคะ ด้านในนี่ค่ะ
Holly tree.
เจออีกแล้วนะคะ ต้น Holly Tree ค่ะ เขาตกแต่งหน้าคริสต์มาสนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบจะเป็นฉากๆค่ะ คมค่ะ When they got the what they call them, the red one,
Red berries.
raspberry coming is look nice นั่นแหละด้านนี้ก็จะเป็นป่านะคะเพื่อนๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนทดน้ำกว้างมากค่ะ You know what, last time I walk with some I walk from here down, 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 down and go over there and go over there. It's very far. I not think I take you that far.
Oh, that says you can.
กว้างไหมคะเพื่อนๆ You see the other people there.
Ano
โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ